สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกง แกงกะทินะคะ แกงกะทิปลาสวายใส่ หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้สับ หน่อไม้สับก็เป็นหน่อไม้เดิมๆหน่อไม้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ทำคลิปสับนะคะ เป็นวิธีการถนอมอาหาร เราก็จะผัดพริกนะคะ ก็พอดีเลยมีน้ำมัน ก้นกระทะ เป็นน้ำมันที่ บ้านไร่วังพยอมทอดไข่ไปแล้วนะคะ ก็เหลือติดก้นกระทะก็ เอามาผัดพริกนะคะ วันนี้ก็เป็นกะทิกล่องเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่กะทินะคะ เป็นกะทิกล่อง กล่องเล็กๆ ใส่แค่ประมาณ ถ้วยเดียวนะคะ พอกินแค่ถ้วยเดียว เพราะแกงกะทินี่จะไว้ เลยเวลาไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวบูด ถ้าไม่งั้นก็ต้อง เก็บใส่ตู้เย็น เดี๋ยวรอเขาเดือดแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปลา วันนี้เนาะ อากาศร้อน ร้อนกว่าทุกวันมากๆเลย อาบน้ำหลายครั้งพอดีเลยออกไปข้างนอก กลับเข้ามาก็ ร้อนจัดเนาะรีบอาบน้ำเหมือนจะน็อกเลย <coughs> ทำเอาเจ็บคอเลย อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่บ้านไร่วังพยอมสับนะคะ สับแล้วก็ เคล้าเกลือแล้วก็ใส่ถุงมัดให้แน่น อย่าให้ลมเข้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ประมาณ เจ็ด หกเจ็ดเดือนได้แล้วมั้ง สีเขาจะไม่ได้ฟอกก็จะออกเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่ยังกินได้คุณภาพดีเหมือนเดิมนะคะ ยังมีรสขมหล่อมๆ อันนี้บางพยอมก็ ต้มนะคะ ต้มเอาความเค็มออก ไปบ้าง นี่ค่ะ แล้วก็ จะใส่แบบนี้ยังไม่คนนะคะ เพราะว่า <coughs> น้ำยังเดือดไม่ทั่วปลายังไม่สุกเราจะยังไม่คน เพราะแกงปลายิ่งเป็นปลาสวายปลาที่คาวเยอะๆ ถ้าใครรีบคนรับรองได้เลยนะคะ เหม็นคาวแน่นอน เมื่อกะทิเดือดเราก็จะคนนะคะ คนกลับปลา เอาหน่อไม้ลงข้างล่าง เอาปลาขึ้นข้างบนนะคะ นี่ <coughs> เครื่องเครื่องแกง ข้นๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะลองชิมดูว่า แกงนี้หน่อไม้น้ำหน่อไม้ออกหายเค็มหรือยัง เป็นนะว่าน้ำไม่เค็มเลยนะคะ ก็คือหน่อไม้นี่ก็จืด เราก็จะใส่ ซอส แม็กกี้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแดงหั่นลงไป เพราะว่าพริก เขียวหมดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปเก็บที่ต้น วันนี้กะเพราก็ไม่ได้เก็บมานะคะ รีบ รีบมาทำกับข้าว หิว เพราะวันนี้ตอนกลางวันไม่ได้กินข้าว ตำส้มตำกิน กินมากก็ไม่ดี อายุเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็ กินแล้วไม่ได้ทำงานไม่ได้ออกกำลังกายเลย นับวันเราก็จะอ้วนอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น เดี๋ยวก็จะมี ไม่ดีต่อสุขภาพก็คือเป็นการที่ ปวดขาเพราะเดินรับน้ำหนักไม่ไหว เป็นเข่า อันนี้ก็ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักกันค่ะ ตอนนี้แกงของบ้านไร่วังพยอมก็เสร็จแล้วนะคะ แกงปลาสวายใส่หน่อไม้สับนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ